สวัสดีค่ะ วันนี้วันหยุดวันเสาร์นะคะ บ้านพลังงานฟรีนะคะ ก็จะมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัตินะคะทานก็โดยใช้ พลังงานฟรีนะคะ ได้จากแสงแดดนะคะ ผ่านแผงโซลาร์เซลล์เช่นเดิมนะคะ วันหยุดก็เลยอยากจะ แชร์ การใช้พลังงานฟรีให้กับแฟนคลับของแสงคำฟ้านะคะ ไม่ยากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมใช้พลังงานฟรีเสียบจากปลั๊กที่ได้จากแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ดูค่ะดูค่ะ เห็นไหมกำลังต้มน้ำอันนี้ต้มน้ำเพื่อที่ทำการลวกเส้นลวกผักบุ้งนะคะผักบุ้งก็เก็บจากสวน นี่นะคะ เต้นเดือดบุบบุบบุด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 นี่นะคะก็คือน้ำต้มก๋วยเตี๋ยวนะคะน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่มีอะไรมากมายนะคะมีหอมหัวใหญ่มีฟัก มีกระเทียม มี เม็ดเกากี้ เต้าหู้ รากผักชี แล้วก็อะไรนะขึ้นช่ายรากขึ้นช่ายนะคะ ก็ต้มรวมกันนะคะ ก็มีต้มไออะไรนะไอ อะไรนะพริกไทยเม็ดอะไรก็ตามโขกๆไปนะคะปรุงรสด้วย น้ำตาลซีอิ๊วขาวแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ ทำทานอร่อยจริงๆนะคะ เนี่ยบ้านพลังงานฟรีวันนี้โอ้ย ใช้พลังงานฟรี จากการ เนี่ยเห็นไหมจากอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะเราก็ตัดแก๊สที่บอกนะคะตอนนี้เราก็จะทำก๋วยเตี๋ยวทานกัน นี่ค่ะผักบุ้งก็เก็บจาก ที่แปลงผักนะคะไม่มีอะไร ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่บ้านเราเนี่ยค่ะก็จะมีซื้อบ้างที่เราทำไม่ได้ก็มีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ต่างช่ายนะคะมันเป็น ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะก็มีผักนานาชนิดนะคะถั่วงอกผัก เนี่ยผักหอมเปรย์นะคะบ้านเราเรียกแล้วก็มีพริกสดนะคะก็ เก็บจากแปลงผักของบ้านพลังงานฟรีนี่เองนะคะ ก็ไม่มีอะไรนี่ก็ มะละกอ นะคะมะละกอจากธรรมชาติที่สวนนะคะ อันนี้น้ำที่ต้ม ของน้ำสมุนไพรนะคะมีหลากหลายชนิดนะคะก็มี มะเดื่อมีกระท่อม2ใบ แล้วก็มีไอ อะไรเนาะชโย ว่านรีแพร นะคะก็หลายชนิดรวมต้มหอมมากเลยนะคะทุกท่าน คุณแม่ทำอะไรคะ
ตำถั่วจ้ะ
ตำถั่วเพื่อที่จะเอามาใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนาะแม่เนาะเดี๋ยวนี้แม่ถั่วนี่คั่วใหม่ๆเลยนะคะถั่วเนี่ยเห็นไหมคุณแม่ก็ตำโขลกถั่วอยู่นะคะ
ทำ ก๋วยเตี๋ยวจ้ะ คั่วใหม่ๆ
ความสุข happy ไม่ต้องไปซื้อหากินที่ไหนเนาะแม่เนาะอยู่ที่บ้านเราก็มีพร้อมทุกอย่าง ผลไม้ก็พอมีบ้างนะคะ บางครั้งก็มีเยอะ ก็มีกล้วยกับเงาะนะคะ ช่วงนี้เงาะราคาถูกนะคะ แล้วก็ได้กินเงาะ ทุกวันเลยเนาะแม่เนาะ แม่ตื่นเช้ามาแม่ทำอะไรบ้างนะ ตื่นมาออกกำลังกายแล้วก็ร้องเพลงเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แล้วกินนม แม่เสียบการน้ำร้อนด้วยอะไรนะ ด้วยของใช้พลังงานอะไรแม่ การน้ำร้อนตอนเช้า
แสงอาทิตย์
พลังงานแสงอาทิตย์เนาะที่ได้จากแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ได้จากแสงอาทิตย์
โซลาร์เซลล์
แล้วก็คุณแม่เปิดแอร์ทั้งคืนเนี่ยคุณแม่ นอนหลับสบายเนาะแม่เนาะ
ค่ะสบายจ้ะ
เพิ่งมาปิดตอน6 โมงเช้าเนาะแม่เนาะแอร์มันระบบสมัยใหม่ตอนนี้มันช่วยกรองอากาศดูดอากาศ กรองอากาศนะคะ เราทำให้หายใจแบบ โล่งเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ตอนเช้ามาก็สดใส happy แล้วไปเดินออกกำลังกายมาแล้วนะคะเนี่ยไปรดน้ำผักมาแล้ว
จ้ะ
ไปชมสวนตรงนั้นนะคะ
จ้ะ
สวนของคุณแม่ที่ทำอายุ 74ทำให้แสงคำฟ้าทาน มาปลูกผักอะไรทำไมให้แสงคำฟ้าได้ กินแบบไม่ต้องไปหาซื้อที่ตลาดนะคะ เพราะ เราลงทุนจากพลังงานโซลาร์เซลล์นะคะ100,000 บาทนะคะ ต่อไปแล้วก็เก็บเกี่ยวทุนคุ้มทุนนะคะ แล้วก็ความสุขมันก็ อยู่ในใจนี่แหละค่ะ ถ้าคนไหนได้ทำ ระบบโซลาร์เซลล์นะคะ ทำเหมือนบ้านแสงคำฟ้านี่ค่ะท่านจะรู้เองนะคะ มันคือความรู้สึกมันจะบอกให้ได้ไม่หมดนะคะ ก็มีแต่แชร์ประสบการณ์บางสิ่งบางอย่างที่แสงคำฟ้าได้ทำแล้วก็ให้เห็นในเป็นรูปธรรมนะคะ แต่นามธรรมที่มันอยู่ในใจเนี่ยมัน happy ยังไงเนี่ยมันไม่สามารถจะออกมาได้หมดนะคะเห็นไหมเปิดไฟ6 โมงแล้วก็เปิดอยู่นะคะ เปิดไว้ เพราะว่าตอนนี้ แผงโซลาร์เซลล์ก็เริ่มทำงานตั้งแต่ตี 5:30นะคะ เพราะมีแสง แต่ถ้ามีแสงแดดนี้เขมือบเลยนะคะเขมือบไว้เก็บไว้ เพื่อให้เจ้าของบ้านได้ใช้ไฟ ฟรี อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ฟรีนะคุณแม่เนาะวันนี้เราพร้อมที่จะกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ไปลวกเส้นนะคะ แฟนคลับเอ้ย มันไม่มีอะไรยุ่งยากนะคะ กินมังสวิรัติ happy สบายใจ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่สวัสดีหน่อย
สวัสดีจ้า สาธุ
<laughs> จ้าสาธุด้วยเห็นไหม แม่